พอเราใช้เริ่มหลอดแรกเฮ้ยไอ้ฝ้าที่มันเป็นเนี่ยถ้าสังเกตดีๆฝ้าทางเนี้ย
ค่ะ
คนไทยส่วนใหญ่จะเป็นฝ้าข้างขวาพี่เพียรู้เพราะอะไร
อืม ทำไมอ่ะ
ขับรถไง
ขับรถ
อ๋อแดดเข้าตรง
ใช
ใช่ข้างนี้ผม่ก็จะแล้วก็ทาแค่นี้หลังๆเริ่มมาคอแล้วนี่ลามมาคอลามมาอะไรเริ่มใช้หลอดที่สามแล้ว
นี้
อา
และตัวนี้เป็นออร์แกนิกเป็นกาตูไลสปอตไลท์ทำให้หน้ากระจ่างใสเป็นรอยสิวฝ้ารอยไอ้ที่มันเป็นสิวดำๆ
ค่ะ
อืม
อย่างเงี้ยครับก็ลองแตะๆแต้มๆดู
อืม
ผมเลยเคยจะไปเดี๋ยวมันจะมีตรงเนี้ยที่เป็นรอยรอยแผลเป็น
อืม
เดี๋ยวมันถอดให้ดูไม่ได้
อา
ที่เป็นรอยน้ำมันอ่ะผมก็แอบทาเฮ้ยมันละมันมันจางจริง
อ๋อ มันช่วยลบรอย
เอาเบนซ์แต่เอาแต่แต่เอาจริงๆนะ
ค่ะ
นอกจากหน้าอาร์ตแล้วเนี่ยหน้าแม่เป๊ะเหมือนกันเลยนะเพราะแม่ก็ใช้ด้วย
เออ
ก็ที่
แม่ก็
เขา
บอกว่า
ใช้ใช่ไหม
แหละ
ก็ที่บอ
เขา
แม่
กว่าผมอ่ะ
หามาให้ใช้
ผมอาจจะคือ Dr.Jill เนี่ยจริงๆเขามีประมาณ สองสาม ตัวแล้วตอนนี้เขาจะมีเซรั่มของเขาด้วยเซรั่มแม่ก็ใช้แล้วก็บอกแม่ใช้ตัวนี้ด้วยนะเขาแม่เขาแม่เขาเอาที่ความที่บ้านเราเนี่ยเดี๋ยวลองเดินเนี่ยบ้านเราอ่ะเป็นบ้านที่ที่บอกว่ามาจากติดลบ
ค่ะใช่ ค่ะ อืม ค่ะ
มาจากติดลบที่บอกว่าผมดูแลแม่เนี่ย
อืม
คืออะไรที่มันสรรหาแล้วดีอ่ะผมใช้ก่อนผมจะเป็นคนใช้ก่อนสรรหาแล้วดีก็ให้แม่ใช้
ค่ะ อื
อืม
มๆ
แล้วก็ Dr.Jill ก็ใจดีก็ให้แม่มาใช้เราให้เราใช้ด้วยให้แม่ใช้ด้วยไงแม่เขาก็ใช้ดูดิหายหมดแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันจางจริงๆ
เห็นไหมข้างเดียวกันเห็นไหมดูสิ
อาเพราะคนส่วนใหญ่นะ
เห็นไหม
คนไทยส่วนใหญ่บ้านเราแดดเยอะ
อ่าใช่
แต่จริงๆจริง
ได้หมด
แล้วก็แม่ด้วย
จริงๆได้ทุกคนจริงๆได้เกือบทุกเพศทุกวัยเพราะว่าหนึ่งโอเคเขาเรียกลดเรือนรอยด่างดำ
อืม
ค่ะ
แต่คนที่ลืมเลยที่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 แบบไม่เข้าใจสิ่งนี้ป้องกันไว้ดีกว่า
อ๋
อืม
ไม่ให้มันเกิดขึ้นเพราะฝ้ามัน
อ
ค่ะ
เกิดขึ้นแล้วอ่ะรักษายาก
ยาก
อืม
รักษายากนั่นแหละ